การที่มีกล้ามเนื้อแกนกลางลำตัวที่แข็งแรง ก็จะช่วยทำให้มีการเคลื่อนไหวที่ดี และไม่มีอาการปวด
ยกกางขาขึ้น 90 องศา เขม่าท้องไว้ด้วยนะคะ แล้วก็วาง อย่างที่เห็นนะคะ แกนกลางกล้ามเนื้อเนี่ยเป็นการออกกำลังกายที่แบบเป็นพื้นฐานมากๆเนาะ ทุกเพศทุกวัยสามารถที่จะเอาไปออกกำลังกายได้เลยนะคะ
จากคลิปที่แล้วนะคะ เราได้พูดถึงความสำคัญของกล้ามเนื้อแกนกลางลำตัว ที่จะช่วยทำให้ร่างกายของเรานั้นมีความมั่นคง ทั้งก่อนและก็ในขณะที่มีการเคลื่อนไหว ดังนั้นการที่มีกล้ามเนื้อแกนกลางลำตัวที่แข็งแรง ก็จะช่วยทำให้มีการเคลื่อนไหวที่ดี และไม่มีอาการปวด แต่ ในความเป็นจริงนั้นนะคะ อาการปวดนั้นไม่ได้ตรงไปตรงมาแบบนั้นค่ะ เพราะว่าการปวดนั้นสามารถเกิดได้หลากหลายสาเหตุ ไม่ว่าจะเป็นการทำกิจกรรมที่หนักหรือถี่มากจนเกินไปจนมีการบาดเจ็บเกิดขึ้น มีความเครียด ความกังวล เป็นต้นค่ะ แต่จากประสบการณ์มักจะพบว่าการฝึกกล้ามเนื้อแกนกลางลำตัวเนี่ยจะดีขึ้นในกลุ่มคนที่ 1 มีการฝึกการหายใจและการฝึกเขม่าหน้าท้องทำให้อาการปวดลดลง หรือสามารถที่จะทำกิจกรรมต่างๆได้มากขึ้น 2 ในคนที่มีอาการปวดหลังจากการก้มหลังมานาน หรือคนที่แอนหลังนานๆไม่ได้ 3 ในกลุ่มคนที่มีการทำงานของกล้ามเนื้อหลังมากจนเกินผิดปกติค่ะ และการฝึกกล้ามเนื้อแกนกลางลำตัวนั้นก็จะสามารถช่วยลดการทำงานที่มากจนเกินไปนั้นได้ค่ะ
โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะมาฝึกกล้ามเนื้อแกนกลางในรูปแบบที่ยากขึ้นไปอีกนะคะ 1 สเต็ป ถ้าใครที่ไม่เคยฝึกกล้ามเนื้อแกนกลางมาก่อน แนะนำให้ลองไปฝึก ในคลิปแรกให้ได้ก่อนนะคะ ซึ่งคลิปแรกก็จะสอนในเรื่องของการหายใจ การฝึกเขม่าท้อง ซึ่งเป็นพื้นฐานของการฝึกกล้ามเนื้อแกนกลางค่ะ ถ้าทำได้แล้ว แล้วก็ค่อยมาฝึกพร้อมกันในคลิปนี้ค่ะ ซึ่งวันนี้ได้รับเกียรติจากคุณพ่อโชคนะคะ มาช่วยสาธิตท่าออกกำลังกายให้ด้วยเนาะ เดี๋ยวลองดูการทำไปพร้อมๆกันเลยนะคะ นี่พร้อมสุดๆแล้วตอนนี้ ซึ่งคลิปนี้เนาะการฝึกกล้ามเนื้อแกนกลางอะค่ะ เราจะใช้หลักการก็คือกล้ามเนื้อแกนกลางจะเป็นตัวที่ช่วยเพิ่มความมั่นคงให้กับร่างกาย ดังนั้นเวลาที่เราขยับขาหรือแขนของเรานะคะ แกนกลางจะต้องทำงานตลอด ดังนั้นตัวของเราหรือว่าตัวสะโพกของเราเนี่ยจะไม่มีการเคลื่อนไหว ใครที่ทำโดยที่มีการขยับของตัวสะโพกเยอะเนี่ย ก็อาจจะต้องลดระดับให้มันง่ายลงก่อนนะคะ หรือบางคนทำแล้วรู้สึกกล้ามเนื้อหลังทำงานมากเลยนะคะ ก็ต้องลดให้มันง่ายก่อนเนาะ เวลาฝึกท่านี้บางคนจะเมื่อยแค่ท้องเกร็งท้องถือว่าทำถูกนะคะ อ่ะ มาลองท่าแรกกัน โอเค เดี๋ยวเรานอนเอาศีรษะเข้าหากันเลย นอนหงายชันขา นอนหงายสั้นขานะคะ หลังจากนั้นนะ เดี๋ยวเราจะปล่อยให้กระดูกสันหลังของเราเนี่ยโค้งตามธรรมชาติเลยนะคะ ถ้าใครยังจำได้ว่าการหายใจเป็นยังไงก็คือหายใจแบบคลิปแรกที่สอนเลยนะคะ หายใจตามปกติ แล้วลองเขม่าท้องเล็กน้อยนะคะ ไว้เตรียมรอไว้เลย และหลังจากนั้นนะคะ ให้เราวางมือทั้งสองข้างไว้ข้างลำตัวสบายๆ เมื่อพร้อมแล้วนะคะ หายใจเข้าหายใจออกตามปกตินะ เขม่าท้อง แล้วก็สไลด์ขาให้ขยับขาทางด้านขวาหรือซ้ายก่อนดีพ่อ ขวาก่อนเนาะ สไลด์ขาขวาออกไป โดยที่ตัวของเรานะคะยังตรงอยู่นะ จะต้องไม่เห็นการขยับตัวของสะโพกเลยนะคะ แล้วก็เลื่อนกลับ เอาใหม่นะ จะไปด้านซ้ายนะคะ ขาซ้าย สไลด์ขาเลื่อนออก ยิ่งไกลจะยิ่งรู้สึกว่ายากขึ้น จะคุมยากขึ้นหน่อยนะคะ ก็พยายาม ฝึก เขม่าไว้ หายใจเข้าออกตามปกติ เนาะ สไลด์ขาขวาเลื่อนออก ช้าๆนะคะ เวลาทำไม่ต้องรีบนะ เอากลับ สไลด์ด้านซ้าย
ผิดด้าน
ไม่เป็นไร ผิดด้านไม่เป็นไร <laughs> ผิดด้านไปซะแล้ว ไม่เป็นไร ให้ท่านไหนถนัดก็ทำได้เลยนะคะ สลับกันนะ พอทำสลับกัน ซ้ายขวา ทำจน ครบ 10 ครั้ง หรือใครที่รู้สึกว่า ทำได้มากกว่านั้น ก็สามารถที่จะฝึกได้เกินกว่านั้นได้เลยนะคะ จนรู้สึกล้า อันนั้นเป็น 1 เซตเนาะ ทำสัก 3 เซตต่อวันนะคะ โอเค ได้ไหมท่านี้ พอโชว์ไหวนะคะ
ไหว
ถัดมาเป็นการเปิดกางสะโพก จำได้ไหมพ่อ กางสะโพกออกนะ เปิดกางสะโพกออก ให้เราเนี่ยชันขาขึ้นมาสองข้างก่อนสบายๆ เท้าตรงกับไหล่นะ และหลังจากนั้นค่ะ ให้เปิดกางสะโพกออก โดยที่สะโพกของเรานะคะ สะโพกของเราทั้งสองข้างเนี่ย มันจะไม่มีการเคลื่อนไหวตามไปด้วย ยิ่งเปิดกางออกมากนะคะ ก็จะยิ่ง ยากขึ้นเรื่อยๆ พอลองเปิดเลยนะ ซ้ายขวานะคะ ทำเลยนะ เปิดด้านขวาหรือด้านซ้ายก่อนก็ได้นะคะ เปิด แล้วก็กลับ สำหรับใครนะคะที่รู้สึกว่า เอ๊ะ เราจะรู้ได้ยังไงว่ามันบิดใช่ไหม บางคนไม่รู้ตัวก็สามารถใช้มือสองข้างเนี่ยจับไปบริเวณที่กระดูกสะโพกก็ได้นะคะ ซึ่งกระดูกสะโพกสองข้างจะต้องอยู่ในระดับที่เท่ากันตลอดเวลาที่มีการเคลื่อนไหว ถ้าใครรู้สึกว่าคุมไม่อยู่ เวลากางขาออกเนี่ยก็ไม่ต้องกางเยอะนะคะ กางเอาเท่าที่เราคุมไหว ให้เขม่าท้องแล้วก็เปิดออกเนาะ สลับกันไปเรื่อยๆนะคะ อย่างที่บอกทำ10 ครั้งนะคะ เป็น 1 เซตเนาะ ทำ3เซตต่อวัน พ่อทำอยู่หรือเปล่า ทำอยู่นะ ทำถูกหรือเปล่าเนี่ย โอเค ถัดมาเป็นยกขาขึ้นแล้วก็วางจำได้ไหม นึกออกป่ะ งอเดี๋ยวพ่อลองทำดูหน่อยงอเข่า90องศานะแล้วก็ยกวาง นะคะเดี๋ยวเราจะทำไปพร้อมกันนะคะก็คือยกขาขึ้น90องศา แล้วก็วาง อุ๊ยมันนึงนะสุยลืมเอา iPad ออกไม่รู้ทุกคนเห็นสุยหรือเปล่า โอเคเอาใหม่นะยกกลางขาขึ้น90องศา เขม่าท้องไว้ด้วยนะคะแล้วก็วาง ยก90แล้วก็วางโดยที่ตอนที่วางบางคนวางแรงสะโพกมีการขยับเยอะก็ต้องระวังนะคะเราต้องวางเบาๆเราต้องคุม แกนกลางตลอดเวลาที่มีการเคลื่อนไหวนะคะถ้าใครคุมอยู่แสดงว่าแกนกลางแข็งแรงดีมากนะคะ ยกแล้วก็วางตอนเปลี่ยนถ่ายน้ำหนักขาก็เหมือนกันเนาะ ตอนที่เราจะยกขาขวามาซ้ายซ้ายมาขวาเนี่ยก็ต้องเขม่าไว้ตลอดนะคะตลอดเลย โอเค เช่นเดียวกันทำ10 ครั้ง3 เซตต่อวันเนาะ ไหวเปล่าพอ ไหวไหม
ไหวไหว
ทำอยู่นะ โอเค ถัดมาจะยากอีก step หนึ่งก็คือเดี๋ยวจะให้ยกขาค้างไว้เลยนะซึ่งการยกขาค้างไว้เนี่ย สิ่งแนะนำนะคะก็คือให้ยกขาข้างหนึ่งขึ้นมาก่อนแล้วค่อยตามมาอีกข้าง นะคะเพราะว่าบางคนไม่แข็งแรงแล้วยกสองข้างพร้อมกันเนี่ยบางทีหลังมันแอ่นมากเลยเพราะว่ามันขามันหนักใช่ไหมหลังมันจะแอ่นอย่างเช่นเงี้ยปุ๊บยกมาพร้อมสองข้างบางคนคุมไม่อยู่หลังแอ่นนี้อาจจะปวดหลังได้ดังนั้นเวลาทำยกมาทีละข้างก่อนข้างซ้ายหรือขวาก่อนก็ได้แล้วก็ยกอีกข้างหนึ่งตามมาแล้วก็ค้างไว้ ใช่ค่ะท่านี้จะยากหน่อย นะคะก็ให้ค้างไว้บางคน ถ้ากล้ามเนื้อแกนกลางไม่แข็งแรงบางคนจะรู้สึกเลยว่ามันมาโดนที่หลังนะคะดังนั้นเวลาทำท่านี้เนี่ย ก็ให้พยายามโฟกัสที่แกนกลางไว้นะคะแต่ถ้าไม่ไหวจริงๆค้างสมมติ5วิแล้วเมื่อยและล้าและเราก็เอาขาลงก่อนได้เลยนะคะแต่ว่าถ้าใครที่ไหวทำไปแล้วอ๋อไม่ได้รู้สึกเมื่อยอะไร ไม่ได้เมื่อยขาหรือว่าไม่ได้เมื่อยหลังอะไรเงี้ยเมื่อยแค่ตรงท้องหน่อยๆก็ค้างไว้จนกว่าจะ ไม่ไหวนะคะ หลังหรือหลังแอ่นก็ได้นะถ้าหลังแอ่นแสดงว่าไม่ใช่แล้วอย่างเงี้ยถ้ามีอาการพวกนี้เมื่อยบริเวณอื่นที่ไม่ใช่ท้องนะคะแล้วก็มีหลังแอ่นให้เราเอาขาลงนะคะอันนั้นเป็น1เซตทำ3เซตต่อวันเหมือนกัน โอ้พ่อโชคนิ่งมาก นะคะแอบดูพ่อโชคนิ่งมาก <laughs> ยังมีชีวิตอยู่ใช่ไหม ฮะ โอเค ค่อยๆเอาลง อันนี้ง่ายไหม นี่บอกเอาลงบอกให้เอาลงทีละข้างโทษทีลืมบอก เวลาเอาขึ้นหรือเอาลงก็ให้ทำทีละข้างนะ เอาใหม่เอาใหม่พ่อสมมติเวลาจะขึ้น เอาขึ้นข้างนึง ตอนลงก็เหมือนกัน บางคนหมดแรงแล้วก็เอาขาลงไปเลย อย่างนี้มันก็ ถ้าแกนกลางไม่ไหวใช่ไหม มันก็ โดนหลังได้ เอาลงทีละข้าง ลงทีละข้าง ซ้ายหรือขวาก่อนก็ได้นะคะ ประมาณนี้ โอเค ถัดมาเป็นแขนกับขา แล้วให้สลับกัน เนาะ อันนี้เดี๋ยวบอกก่อนว่าในคลิปนี้เดี๋ยวเราจะข้ามสเต็ปไปตอนแขนกับขาสลับกันเลยนะคะ แต่ว่าถ้าใครที่อยากจะเอาง่ายกว่านั้นอาจจะเป็นขากับแขนที่ค้างไว้ก่อนก็ได้นะคะ อย่างเงี้ยค้างไว้ เนาะ เพราะว่าพอมีแขนร่วมมาด้วยมันก็จะยากขึ้นเนาะ แต่ว่าถ้าสมมติใคร advance มากกว่านี้ เดี๋ยว สุ่ยกับพ่อโชคจะโชว์การขยับแขนแล้วก็ขานะคะ ไปตรงข้ามกันเนาะ ลองดูพ่อแขนกับขาลองเปิดชนกันไหมเนี่ยมือ <laughs> โอเค โอ้โห ท่านี้ยาก กลับมา ท่านี้นะคะ คือถ้าใครที่ ยิ่งไปไกลอย่างที่บอกมันยิ่งยาก บางทีอาจจะมีสั่นๆ ก็เอาเท่าที่ไหว นะคะ อย่างเช่นสมมุติไปไกลมากจนขาลาบพื้นแล้วมันยากเกินไป ก็ไปแค่นิดเดียว เดี๋ยวโชว์ไปนิดเดียว อย่างนี้นิดเดียวก่อนไม่ต้องไปไกลมาก แล้วก็กลับมา ฮะ
ทำผิดด้าน
ทำผิดด้านไม่เป็นไร ไหนก่อนก็ได้ไหนก่อนก็ได้ แต่ว่าเวลาทำเนี่ยท่านี้จะยากอย่างนึงก็คือ ต้องฝึกเนาะว่าแขนกับขามันต้องไปตรงข้ามกัน และอีกแขนขาอีกข้างนึงมันต้องอยู่นิ่งนะคะ ก็จะเป็นการฝึกที่ยากขึ้นไปอีก เป็นการฝึกการประสานสัมพันธ์ การขยับการเคลื่อนไหวของแขนและขาร่วมกับแกนกลางนะคะ ท่านี้เลยยากที่สุดในวันนี้ที่จะโชว์เนาะ โอ้ สั่นเลยป่ะ พ่อสั่นป่ะ ใช่ ก็ทำเท่าที่ไหว หลัง นะคะ ไม่แอนนะ ไม่แอน ให้มันมีแนวโค้ง เคิร์ฟตามธรรมชาติ ปุ๊บ แล้วก็กลับ โอเค ตอนลงก็เอาลงขาทีละข้าง แล้วก็ แขนลงนะคะ เรียบร้อยแล้วสำหรับท่านอนหงาย
ถัดมาค่ะ เดี๋ยวเราจะมาฝึกกันในท่าตั้งคานกันบ้างนะคะ ซึ่งท่านี้นะคะก็จะเป็นการฝึกกล้ามเนื้อแกนกลาง โดยเฉพาะกล้ามเนื้อแกนกลางมัดหนึ่งที่อยู่ทางด้านหลังที่ชื่อว่ามัลติฟิดุส โดยมัดนี้นะคะก็จะเป็นมัดที่เกาะไปที่กระดูกสันหลังโดยตรงเลยนะคะ ซึ่งถ้าใครสามารถที่จะรักษากระดูกสันหลังให้อยู่ในแนวปกติได้ดีนะคะ มาแสดงว่ามัดนี้เนี่ยทำงานได้ดีเลยเนาะ ซึ่งในท่านี้นะคะต้องบอกก่อนว่าบางคน
ผู้สูงอายุบางคนมีอาการปวดเข่าใช่ไหมมีอาการปวดเข่าอาจจะมีความยากลำบากในการทำท่านี้ แนะนำนะคะ หาหมอนมารองใต้เข่าได้เนาะหรือบางคนปวดแขนนะคะ บางคนอาจจะใช้เป็นการกำปั้นมือแล้วก็ลงน้ำหนักแทนอย่างนี้ก็ได้นะคะ แต่ถ้าใครมีประวัติในเรื่องของการ ปวดเข่าเดิมอยู่แล้ว ปวดบวมแดงร้อน มีการอักเสบที่เข่าหรือข้อมืออะไรต่างๆ ก็งดท่านี้ไปก่อนได้นะคะ ไม่มีปัญหาอะไร เพราะว่าการฝึกการออกกำลังกายพวกนี้ไม่อยากจะทำให้เป็นการกระตุ้นอาการปวดทำให้แย่ลงนะคะ จะต้องไม่มีอาการปวดในระหว่างการฝึกโอเค เริ่มเลยมา เดี๋ยวเราจะมาฝึกในท่า ตั้งคานกันก่อนเนาะ ซึ่งระดับของตัวเข่ากับสะโพกอะตรงกันนะ พอตรงกันนะ ข้อมือกับไหล่ตรงกันนะคะ เพื่อให้ลงน้ำหนัก ได้ตรงข้อต่อของหัวไหล่แล้วก็ข้อมือนะคะ หลังของเรานะคะจะต้องเป็นเส้นตรงเนาะ หรืออาจจะมีแนวโค้งตามธรรมชาตินะคะ จะไม่ โค้งโก่งไปหรือว่าจะแอนหลังอย่างนี้มากไปไม่เอานะคะ บางคนเริ่มจากการแค่ค้างแบบนี้ก่อนก็ได้ แล้วก็ฝึกหายใจ โดยจำได้ไหมคะ ครั้งแรกที่สอนก็คือให้หายใจเข้าโดยที่ลมเข้ามา ในร่างกายของเราทุกทิศทางนะทั้งด้านหน้า ด้านข้าง แล้วก็ด้านหลัง ดังนั้นเวลาเราฝึกท่านี้เนี่ยลมจะเข้ามาได้ด้านหลังได้ง่ายขึ้นกว่าตอนที่เรานอนหงาย ดังนั้นเวลาฝึกท่านี้เราจะต้องรู้สึกว่า ตรงหลังล่างของเราเนี่ยมีการขยายตัวด้วยนะคะเดี๋ยวเราลองฝึก พร้อมกับการหายใจไปด้วย5ลมหายใจนะพ่อทำหลังให้ตรงนะ แล้วก็หายใจเข้าท้องป่อง หายใจออกท้องยุบ หายใจเข้าท้องป่อง หายใจออกท้องยุบ หายใจเข้าท้องป่อง หายใจออกท้องยุบ หายทีหายใจเข้าท้องป่อง หายใจออกท้องยุบ ทีนี้ถัดมาเดี๋ยวเราจะฝึกเขม่าท้องร่วมกับการหายใจแบบนี้นะคะ แล้วก็ขยับแขนเนาะทั้งสองข้างก่อนนะคะ พร้อมนะพ่อ ทำหลังให้ตรงนะคะ เราจะไม่มีการขยับ ตัวลำตัวของเราเลยนะคะ ในการฝึกอันนี้ ขยับแขนเลย ยกแขนขึ้น เอาลง ข้างหนึ่งขึ้น ลง ข้างหนึ่งขึ้น ลง ขึ้น เขม่าท้อง หายใจเข้าหายใจออกด้วยนะ ทีหนึ่งขึ้น ลง อีกทีขึ้น ขึ้น ลง อีกที ขึ้น ลง โอเค อ่ะ ทีนี้ถ้าใครทำได้นะคะ ก็แสดงว่าเก่งมาก อาจจะลองฝึกถัดมานะคะ ก็เป็นการขยับขา อ่ะ เดี๋ยวลองเลื่อนขาไปด้านหลังนะ อ่ะ เขม่าท้อง เกร็งท้อง อ่ะ ขยับขาเลื่อนไปด้านหลัง ตัวเราจะต้องไม่ขยับเยอะนะ ขยับน้อยนึงได้นะคะ แกนกลางเราให้ตรงก่อน ใช่ อ่ะ เลื่อนอีกข้างนึง ไป เลื่อนไป โอ้ ถ้าพ่อยกลอยยากนะ บางคนอาจจะยกขาลอยเลยก็ได้ แบบพ่อโชคเมื่อกี้นะคะ หรืออาจจะแค่วางขาลงกับพื้นสไลด์ไปอย่างนี้ก่อนก็ได้ ง่ายกว่าเนาะ แต่ถ้ายกลอยเลยเนี่ยยาก เพราะว่าจะต้องเกร็ง ต้องใช้กล้ามเนื้อบริเวณตัวก้น หรือแล้วก็ขาด้านหลังเนี่ยในการยกลอยนะคะ จะทำแบบลากอย่างนี้ก็ได้นะคะ หรือว่าจะยกลอยก็ได้ อันนี้ก็จะยากขึ้นเนาะ ก็แล้วแต่เนาะ ลองออกแบบท่าออกกำลังกายระดับความยากให้เหมาะสมกับตนเองนะคะ โอเค ได้นะ ขออีก2ทีกัน อ่ะ 2ที ปึ๊บ ใครตรงกว่ากันเนี่ย เดี๋ยวกล้องก็จะบอกเราเองนะคะ ปึ๊บ ขมวท้อง อึ๊บ หายใจเข้าหายใจออก ห้ามกั้นหายใจเด็ดขาดนะคะ ทีหนึ่ง โอเค อ่ะ ถัดมายากสุดของท่านี้นะคะ ก็คือขยับแขนแล้วก็ขาไปพร้อมๆกันนะ เดี๋ยวเราจะทำสลับกัน แขนซ้ายขาขวา แขนขวาขาซ้าย มา ลอง เขม่าท้องนะ ทำให้แกนกลางตรงนะคะ อ่ะ ไปสลับกัน ฮึบ โอ้โห พ่อโชคเรานิ่งมากฮะ กับ บางคนอาจจะทำค้างก็ได้นะคะ หรือบางคนอาจจะค้างนิดนึง แล้วก็ขยับเปลี่ยนข้างได้หมดเลย แล้วแต่ว่าใครอยากจะออกแบบการออกกำลังกายแบบไหน กับตรง ข้างหนึ่ง อีกที ฮึบ ตรง ไป ฮึบ ตรง โอเค เรียบร้อยแล้ว โอ้โห ง่ายมากพ่อ ง่ายไหม
ง่ายมาก
ง่ายมาก พ่อโชคบอกง่ายมาก ดังนั้น อย่างที่เห็นนะคะ แกนกลางกล้ามเนื้อเนี่ยเป็น การออกกำลังกายที่แบบเป็นพื้นฐานมากๆเนาะทุกเพศทุกวัยสามารถที่จะเอาไปออกกำลังกายได้เลยนะคะ ก็ยังไงถ้าใครมีคำถามอะไรก็สามารถที่จะพิมพ์มาสอบถามได้เลยนะคะ หรือว่าจะทักไลน์มาถามก็ได้ค่ะ
และนี่นะคะก็เป็นเพียงส่วนเล็กๆน้อยๆของการฝึกกล้ามเนื้อแกนกลางเท่านั้นเองนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยอย่างที่บอกว่ากล้ามเนื้อแกนกลางนั้นทำงานก่อนแล้วก็ในระหว่างที่เรามีการเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลาเลย ดังนั้นการฝึกการขยับท่าทางต่างๆนั้นก็จะเกี่ยวข้องกับกล้ามเนื้อแกนกลางทั้งหมดเลย อย่างในคลิปแรกที่สุยเคยลงนะคะ ก็คือการสอนสควอตใช่ไหมคะ ท่านี้ก็ใช้กล้ามเนื้อแกนกลางเหมือนกัน ถ้าใครอยากจะไปฝึกก็สามารถที่จะ กดลิงก์แล้วก็ไปฝึกตามได้เลยนะคะ หรือบางคนอาจจะไปออกกำลังกายท่าอื่นๆที่จะสอดคล้องกับชีวิตประจำวันของตนเองที่อยากจะทำ อย่างบางคนนะคะ อยากจะอุ้มลูกอุ้มหลานอย่างนี้ก็อาจจะฝึกการสควอตหรืออาจจะฝึกการพับสะโพก อย่างเงี้ยก็จะช่วยได้นะคะ หรืออาจจะฝึกถือน้ำหนักไว้เฉยๆแล้วก็ยืนพยายามยืนตัวตรง อันนี้ก็ได้แกนกลางเหมือนกัน เห็นไหมคะ ถ้าออกกำลังกายที่ฝึกกล้ามเนื้อแกนกลางนั้นจริงๆมีหลากหลายมากมายเลย ลองไปหาฝึกกันดูนะคะ
ฝากกดติดตาม
กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ไปให้กับคนที่คุณรัก
กดแชร์
และอยากให้เขามีสุขภาพที่ดี แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย